บอกลาปัญหาผมร่วงด้วยสูตรง่ายๆก้นครัว วันนี้กิกกี้มีสูตรง่ายๆลดอาการผมร่วงมาฝากค่ะ ตามไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ kkd กีกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์ค่ะ วันนี้สูตรผมร่วงฟังไม่ผิดค่ะ ใครผมร่วงยกมือขึ้นมาทางนี้ค่ะ แชร์เก็บไว้เลย สูตรนี้ทำง่ายและได้ประโยชน์จริงๆค่ะ สูตรที่ทำนี้นะคะ สิ่งที่เห็นนี้ก็คือกิกกี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมักไว้เรียบร้อยได้ที่แล้วค่ะ พร้อมใช้งานแล้วค่ะ สูตรนี้ก็คือน้ำซาวข้าวรากฟันสิงโตนั่นเองค่ะ หรือจะเรียกว่า rice water dandelion ก็ได้ค่ะทุกคน dandelion คืออะไรก็คือ รากฟันสิงโตหรือต้นฟันสิงโตหรือที่ชาวไทยเรียกว่าขี้เหล็กฝรั่งนี่ค่ะ คือเจ้ารากเขากิกกี้ก็นำรากเขานะคะ มาผสมรวมกันกับน้ำซาวข้าวค่ะ เดี๋ยวตอนนี้กิกกี้ขอใช้ให้ดูก่อนนะคะว่าเราใช้อย่างไร พอใช้เสร็จหมักเสร็จเราก็จะไปดูวิธีการทำพร้อมๆกันค่ะ อันนี้นะคะน้ำเราหมักไว้เรียบร้อยแล้ว สาม วันนะคะทุกคน เสร็จแล้วกิกกี้ก็จะมาใส่ผมแบบนี้นะคะไม่ฉีดสเปรย์ละค่ะ เพราะว่าผมมันไม่ค่อยเปียกไม่ค่อยชุ่มเนาะ ไม่ค่อยโดนหนังศีรษะเยอะก็เอามาชโลมหนังศีรษะแบบนี้เลยค่ะ จะใส่ถังกะละมังถ้วยอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ใส่ลงไปเอาผมจุ่มลงไปนะคะทุกคน ชโลมให้ทั่วหนังศีรษะนะคะ ตั้งแต่โคลนผมไปปลายผมนะคะ แดนดิไลออนก็มีประโยชน์นะคะ คือแดนดิไลออนหรือรากฟันสิงโตนะคะ เขามีโคลีน เหล็ก แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ไบโอติน และแคลเซียมนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเหล่านี้นะคะ มีความสำคัญในการทำให้เส้นผมเราแข็งแรงนะคะ และช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผม พอลิเซคคาไรด์ที่พบในดอกแดนดิไลออนนะคะ ยังมีคุณสมบัติต้านการอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ช่วยลดระดับการอักเสบของผิวเราของร่างกายเราได้ด้วยนะคะ อันนี้คือสรรพคุณของรากแดนดิไลออนนะคะ ส่วนสรรพคุณของน้ำซาวข้าวนะคะ เพื่อนๆรู้ดีอยู่แล้วว่าสรรพคุณน้ำซาวข้าวต่อเส้นผมคือเขาบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะบำรุงผิวเราได้ด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ น้ำที่อยู่ข้างในหม้อนะคะ ก็คือน้ำซาวข้าวหรือน้ำล้างข้าวเรานั่นเองค่ะ น้ำหนึ่งนะคะ เราเททิ้งไปก่อนนะคะ เราไม่เอา เราล้างเศษฝุ่นเศษอะไรออกจากข้าวก่อนนะคะ ใช้ข้าวอะไรก็ได้นะคะ ข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้นะคะ ต่อไปก็คือเอาไปต้มนะคะกับ รากฟันสิงโตค่ะ
หรือจะใช้ดอกฟันสิงโตก็ได้นะคะ แต่พอดีหน้านี้หมดดอกไปแล้วค่ะ ก็เลยได้ใช้รากฟันสิงโตแทนค่ะ อันนี้คือรากฟันสิงโตแห้งที่สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือใครจะไปเก็บแบบสดๆแล้วมาตากแห้งไว้ใช้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้มไปให้เดือดนะคะ จนน้ำลดลงมานิดหน่อยค่ะ ก็ความเยอะของน้ำแล้วแต่ใครจะใช้เลยนะคะ ใช้เยอะเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ กะเอาหมดเลยค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ สำหรับกิกกี้ไม่มีสูตรใดตายตัวค่ะ กะเอาหมดเลยค่ะ ต้มให้เดือดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็พักตั้งไว้ให้เย็นนะคะ พอเย็นเสร็จแล้วเราก็ไปกรอกใส่ขวดภาชนะปิดฝาไว้นะคะ เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ สาม วันที่กิกกี้บอกเก็บในตู้เย็น เพราะว่าแต่ก่อนไม่ได้บอกเก็บในตู้เย็น เพราะตอนนั้นทำอากาศหนาวมันก็เลยไม่เน่านะคะทุกคน ถ้าอากาศร้อนเน่าค่ะทุกคนเหม็นบูดขึ้นมาเลยค่ะ เราต้องเอาไปเก็บในตู้เย็นนะคะ หรือถ้าไม่มีตู้เย็นก็เอาไปเก็บในที่ที่อุณหภูมิเย็นๆหน่อยละกันค่ะ ไม่ให้โดนแสงแดดนะคะ พักไว้ในตู้ไม่ให้โดนแสงแดดค่ะ แล้วก็นำมาใช้พักไว้ สาม วัน สาม คืนนะคะ แล้วก็นำมาใช้
การใช้นะคะใช้ สาม ครั้งต่ออาทิตย์ค่ะ แล้วก็การที่กิกกี้ใช้คือใช้หมักผมก่อนที่เราจะสระผมนั่นเองค่ะ คือหมักทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วก็ไปสระผมด้วยแชมพูล้างออกตามปกติเลยค่ะ สูตรนี้กิกกี้นำมาฝากหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ลักษณะเส้นผมและอาการผมร่วงของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เพื่อนๆลองแล้วเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ